เพื่อนๆยังชอบเลยนะอ่ะอันนี้จะเป็นวงหญิงล้วนนะคะ ที่ต้องบอกว่า นี่ จ๋าหันมาคุยกับพี่นิดนึง <laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องปาง
น้องปางอ่ะแนะนำเพื่อนสมาชิกในวงนิดนึง
มือเบสนะคะ น้องติ๊กค่ะ
ค่ะ
มือกีตาร์น้องพี่อิงค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะมือกลองพี่ตาลค่ะ
อ๋อ อันนี้คือใส่แว่นจริง ๆ หรือตั้งใจให้ลุคเป็นเทเลอร์
สายตาสั้นจริงๆ
จริง ๆ เลยเหรอ
ถอดแว่นก็มองไม่เห็น
โอ้ วันนี้เนี่ยเตรียมเพลงอะไรมาฝากเราบ้าง
เรามีเพลงเคลิ้มที่ได้ cover ไปอะค่ะ
ค่ะ
มีเพลงเล
อ่ะฝึกซ้อมกันนานไหมคะ
ก็
<laughs> ไม่แน่ใจ
ไม่ใช้เวลาน้อยมาก
หรอ แต่คิดว่าวันนี้มั่นใจเต็มร้อยไหมสำหรับงานนี้
ใช่
เออเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกไปนะโอกาสของเรานะในการที่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต Taylor Swift นี่มาแล้วนะคะ อยากขึ้นไหม
ได้ก็ดี
นั่นต้องบอกว่าอยากสิ อยากขึ้นไหม อยากขึ้นค่ะ ดีมาก โอเค เอาถ้าอยากขึ้นนะคะ เอาให้เต็มที่เลยนะคะกับ Once Upon a Time
พร้อมสนุกไปกับพวกเราหรือยังคะ พร้อมแล้วขอเสียงหน่อย
รู้ดีเธอใจร้ายแต่ก็ไม่ว่าจะยอมรับ รู้ดีคุณผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอ ใจของเธอก็ลอยไป เพียงสบตากัน ใจของเธอก็ไป นี้ไม่อาจทำมันทำใจหัวใจมันงงงันแต่เธอไม่เคยต้องการ ต้องทำเรื่องที่ไม่พอขอยอมช้ำกันต่อไปหัวใจเธอกำลังใจ รู้ดีว่าพอแล้วแต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราเคยสำคัญ แต่ทุกที ก็หลงทางไป เพียงสบตาเธอ ใจดำๆพลันลอยไป เพียงสบตากัน ใจดำๆพลันไป ใจตรงนี้เรากัน จำไปใจยังต้องการแต่เธอไม่เคยต้องการ ทำไมที่ไม่พอ ยอมจะจำต่อไปใจเธอกำลังใจต้องคอยทำร้ายตัวเอง เพียงสบตาเธอ วันเวลาย้อนคืนมา เพียงสบตากัน ใจเดิมๆรักไป ใจตรงนี้ที่เราต้องมันต้องจำมาจากใจหัวใจที่มันต้องการแต่เธอไม่เคยต้องการเมื่อตอนเท่านั้นยังไม่พอ ยอมจะช้ำต่อไปหัวใจเธอกำลังใจต้องคอยทำร้ายตัวเอง ไป
จบไปแล้วนะคะกับเพลงแรกมาฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า ช่วยกันตบมือหน่อยได้ไหมคะ
Loving him is like having was riding down a dead end street. Faster than the wind, passionate as sin, and so sadly.
Through the free fall. Like the so bright, just before they lose it all. Loving him was blue, like you never know. Kissing him was that great all along. Forgetting him was like I know somebody you never met. Loving him was right. Him was like rising on to everyone. Memorizing was as easy as knowing the words. Flying with him was like trying to suffer crosswords. Forgetting him was like you never find out that love could be that strong. Losing him was blue, like you never know. Kissing him was that great all along. Forgetting him was like I know somebody you never had. Loving him was red, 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 burning red, red, red. Remember he promised us that down, down, let it go. When I see it all in my hands, burning red, losing him was blue, like you never know. Missing him was dark gray all along. Getting him was like I know somebody you never met. Loving him was red, red.
Once upon a time ค่ะ โอเค ผ่านไปแล้วเรียบร้อยสองเพลงนะคะ เดี๋ยวเชิญสมาชิกด้านหน้าเลยค่ะ ให้คณะกรรมการได้คอมเมนต์กันนะคะ โอ้โห เพลงเมื่อกี้นี้นี่เรียกว่าแทบเหลือเขาเดิมเลยนะ เป็นแบบว่าของเราเองเลยใช่ไหมใช่ไหมใช้เวลาปรับเปลี่ยนนานไหมคะ
ถามมือกีตาร์เลยค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ยากที่สุดเลยค่ะที่เรียนเลย
ค่ะ
แบบว่าคิดนานมากแบบใช้เวลา คิดทั้งคืนเลยค่ะประมาณ2 วัน
ในการที่จะ arrange ใหม่เนาะอ่ะโอเค งั้นมาฟังครับความเห็นจากคณะกรรมการกันดีกว่านะคะเชิญคุณณรงค์ค่ะ
หนักใจ
ทำไมคะพี่
คือ สิ่งที่จะบอกเนี่ย จากประสบการณ์นะ ต้องเชื่อ คือวงเราเนี่ย สี่คนเนี่ย มันเลือกคนละทางเดินเลยนะ พี่คิดว่า มือกีตาร์น่าจะ มีชั่วโมงบินเยอะกว่าทุกคน แล้วก็มือกลอง นักร้องเขาก็เก่ง แบบของเขาอะนะมือเบสเขาก็ ทำหน้าที่ของเขาแต่จริงๆมันไม่ทันกันอะ มันไม่ทันคืออย่างคอมเมนต์พี่นะ อันนี้ชมก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะกลายเป็น อะไรเขาเรียกตบหัวแล้วมาลูบหลังเราลูบหลังก่อนเลยแล้วเดี๋ยวตบหัว ก็คือ เสียงร้องภาคดนตรีเราเอากลองไว้ก่อนเรารู้สึกเหมือนดูวงญี่ปุ่นเล่น มือกลองนี่แย่งซีนเลยโอ้โห ดู